สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับเรื่องของการรองรับ S Pen บน Samsung Galaxy S21 Ultra 5G กันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมี S Pen มาทดสอบ รวมถึงปากกาที่ไม่ใช่ S Pen แต่สามารถเขียนบนหน้าจอของเจ้า S21 Ultra ได้ด้วยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมพัดจาก droidsans ครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของฟีเจอร์ในการขีดเขียนหน้าจอบนเจ้า Samsung Galaxy S21 Ultra 5G รุ่นนี้กันนะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ทำให้แฟนๆของ Samsung Galaxy Note หลายคนเนี่ยแอบค้อนนิดหนึ่งกันว่า ถ้ามันเขียนได้แล้วฉันจะมีโน้ตไว้ทำไมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า S Pen บน S21 Ultra นั้นสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับแต่นี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าคุณซื้อ S21 Ultra มาเนี่ยเราไม่มี S Pen มาให้ใช้งานครับเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์เสริมอยู่นอกกล่องต้องซื้อเพิ่มเข้ามา ซึ่งผมเองก็พยายามไปควานหานะครับเดินตามช็อปทั่วกรุงเทพเลย หาไม่เจอของหมดขายดีจริงๆนะครับแต่ก็สามารถจะไปสั่งมาได้นะครับแล้วก็นี่ครับคืออุปกรณ์ทั้งหมด ที่สามารถเขียนบนหน้าจอของ S21 Ultra ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับอันนี้เป็น ปากกาของ Samsung เองนะครับ S Pen อันนี้ได้มาจากตอนที่จอง Note 20 Ultra ไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ Be the First ก็คือ S Pen ที่มีการสลักชื่อเอาไว้ นี่ครับสลักชื่อเรียบร้อยนะครับก็ใส่รูปเจ้าเหมียวนำโชคเข้าไปด้วยตรงนี้เมียวเป็นอีโมจินะครับอันเนี้ยคือยังไม่ได้แกะออกมาเลยอะคิดดูแล้วกัน เขายังติดอยู่บนแผ่นนี้อยู่เลยนะครับหนึ่งชิ้นแหละ นะครับ ที่เหลือก็จะมีนะครับ Official อุปกรณ์เสริมของจริงนะครับของเจ้า S21 Ultra นั่นก็คือตัวของ Smart Clear View Cover พร้อม S Pen ครับตัวนี้ 2,590 บาทนะครับอันนี้สั่งออนไลน์มา แล้วก็มีตัวของ Silicone Cover with S Pen นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกับที่เราถ่ายไปตอน Preview ตัวเครื่องนะครับที่เป็นเคส กับช่องเก็บ S Pen ไม่มีฝาพับปิดนะครับไม่มีฝาฟลิปนั่นเอง1 2 3 3มาแล้วนะครับแล้วก็อันที่4นะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับไม่ Official แต่เขียนได้เหมือนกันนั่นก็คือ Lamy AL Star Black EMR นะครับเป็นปากกาดิจิตอลนะครับไว้เขียนบนหน้าจอใช้เทคโนโลยีของ Wacom เหมือนกับปากกา S Pen ของ Samsung นั่นเอง เดี๋ยวเริ่มกันที่ปากกาของตัวนี้ก่อนนะครับปากกาของ Samsung Galaxy Note ครับ ออกมาแล้วนะครับนี่นะครับผมการใช้งานก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้อง pairing ไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่เพราะว่าตัวของ S21 Ultra นั้นไม่มีรูให้เสียบนะครับปากกา S Pen ก็ไม่มีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยหยิบมาปั๊บ แตะหน้าจอก็ใช้งานได้แล้วเห็นไหม พร้อมเขียนทุกสิ่งอย่างนะครับและเมื่อเอาปากกา S Pen ไปใกล้หน้าจอเมื่อไหร่สิ่งที่ขึ้นมาบนหน้าจอคืออะไรครับนี่ ตัวของ Air Command นะครับสามารถจะเลือกนะครับสร้างเอกสารดูข้อมูลต่างๆจับภาพหน้าจอใช้ตัว Live Message ครับ AR Doodle ทำได้หมดเลยกับปากกา S Pen ซึ่งคุณจะใช้ Galaxy Note ตัวไหนอยู่ก็ตามนะครับจะเป็น Note 1 Note 2 ย้อนไปนู่นเลยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีของ Wacom นะครับซึ่งฟีเจอร์หนึ่งที่หลายคนบอกว่ามันสะดวกมากคือตัวของ Screen Off Memo ที่หน้าจอดับอยู่ก็สามารถจดบันทึกหรือเขียนบนหน้าจอได้นะครับอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันเราปากกามาใกล้ๆนะครับแล้วกด2ทีปึ๊กปึ๊ก มาแล้ว Screen Off Memo นะครับเนี่ยครับอยากใช้สีไหนนะครับก็สามารถเลือกเปลี่ยนสีปากกาได้เลยแบบนี้นะครับเอาสีแดงแล้วกัน ตอนนี้ผมเขียนด้วยมือซ้ายอยู่เพราะฉะนั้นลายมือจะห่วยมาก ถ้าเขียนด้วยมือขวาคงไม่ต่างกันเท่าไหร่ <laughs> ประมาณนี้นะครับกับ S Pen Screen Off Memo เปิดได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่ด้วยเพราะว่า มันรองรับตัวที่ของ Wacom นะครับตะกี้มีการโชว์ตัวของ Air Command นะครับฟังก์ชันในการเรียก ฟีเจอร์ของตัว S Pen ไปแล้วนะ แล้วก็จะมีตัวของ Screen Off Memo ใช่ไหมนะครับและคราวนี้พวก Air Action ล่ะที่ตัว Galaxy Note อ่ะเขามีแบบ กดปุ่มตึ๊กๆแล้วถ่ายรูปทำได้หรือเปล่า ลองมาดูกันดีกว่าเปิดกล้องมาฟับเรียบร้อย ถ่ายเซลฟี่หน่อย ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าระบบของตัว Air Action เนี่ยมันจะมีการใช้แบตเตอรี่ ซึ่งตัวของ S Pen ในเวอร์ชัน Note 9 Note 10 เนี่ยเวลาเสียบเข้าไปในช่องปากกามันจะชาร์จแบตให้เจ้า S Pen ทำให้สามารถใช้ Air Action ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นฟีเจอร์ที่สามารถใช้ได้บน Galaxy S21 Ultra คือการวาดเขียนหน้าจอแล้วก็ฟังก์ชันของตัว Air Command เท่านั้น แล้วมาดูกันต่อนะครับผมกับอีก2อุปกรณ์นั่นก็คือตัวของ S-View Cover แล้วก็ตัวของ Silicone Cover นะครับซึ่งตัวของ Smart Clear View Cover นะครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Anti Microbacterial Coating ก็คือจะมีการเคลือบสารป้องกันแบคทีเรียเอาไว้ด้วยนะครับผมเวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยเขาชอบมีการวิจัยบอกมาบอกว่า หน้าจอสมาร์ทโฟนนี่มันสกปรกยิ่งกว่าฝารองโถส้วมสิเพราะว่าเชื้อแบคทีเรียจากมือเราชอบไปแปะแปะแปะรวมถึงเวลาเอามือถือไปวางที่อื่นเนี่ยก็ติดเชื้อโรคมาครับตัวเคสนี่ก็เลยมีการเคลือบสารป้องกันแบคทีเรียเอาไว้ด้วยนั่นเอง อันนี้ไม่ได้แกะเลยนะเดี๋ยวแกะลองไปพร้อมกันเลยนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แพงสุดนะครับ 2,590 บาท เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่าว่าตัวเคสมันมีอะไรให้บ้างอึ๊บ นี่นะครับก็จะเป็นตัวของเคสนะครับข้างในก็จะเป็นเฮ้ยมีหัว S Pen แถมให้ด้วยนะ นี่นะครับ สลับเปลี่ยนหัว S Pen นะครับมีตัวล็อกดึงหัวออกมาแล้วก็เปลี่ยนปลายปากกาได้นะครับมีให้เลือกอีก2อัน นะครับ แล้วก็ จะเป็นพวกคู่มือการใช้งาน นะครับว่าใช้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับอ๋อลืมดึงปากกา S Pen ออกมาชึบโอเคออกมาแล้ว นี่นะครับปากกา S Pen ที่ให้มากับตัวเคสนะครับผมก็ต้องบอกว่าขนาดของมันเนี่ยคนละไซส์กับที่แถมมากับโน้ตนะครับ ก็มีความหนา กว่าเพราะฉะนั้นเวลาจับถือเขียนเนี่ยก็จะถนัดมือมากขึ้นถ้าเกิดลองเทียบกัน อันนี้มันเหลืออยู่แค่นี้เองอะเห็นไหม แล้วก็เล็กด้วย อันนี้ใหญ่กว่าจับสะดวกกว่าครับมีปุ่มให้1ปุ่มก็เอาไว้กดเรียกใช้งานฟังก์ชันของตัว Screen Off Memo นะครับแล้วก็บางฟีเจอร์ที่สามารถใช้งานกับตัวของ Air Command ได้นั่นเองนะครับก็เหมือนกันครับ แกะมาปุ๊บก็พร้อมเขียนพร้อมแตะใช้งานได้เลยแบบนี้นะครับส่วนตัวเคสเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าถ้าใช้ตัวของ Clear View แล้วมันจะเป็นเช่นไร ฟับ ก็ล็อกเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะมีตัวของหน้าจอโผล่บน Clearview Cover ด้วยนะครับซึ่งหน้าจอด้านนอกครับถ้าเกิดมีการแจ้งเตือนอะไรมาเนี่ยก็สามารถจะแตะเพื่อดูข้อมูลได้นะครับถ้าแอปไหนหรือว่าการแจ้งเตือนรองรับเนี่ยพอแตะปุ๊บมันก็จะขึ้นแสดงผลอยู่บริเวณนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่รองรับก็อาจจะต้องแตะแล้วเขาจะมีการแจ้งว่าให้เปิดหน้าจอเพื่อดูการแจ้งเตือนจากแอปนั้นๆแทน ส่วนปากกา S Pen นะครับที่แถมมาเนี่ยเราก็จะมีตำแหน่งให้เก็บก็คือบริเวณนี้ เก็บไปที่ด้านข้างนะครับอยู่ฝั่ง ซ้ายของจอภาพนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยพอเจอเคสเข้าไปมันก็จะมีความกว้างมากขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ สำหรับตัว Flip Case นะครับที่ด้านหลังใครที่บอกว่าเอ๊ะมันป้องกันตัวของกล้องไหมนะครับ ก็ตัวเคสนั้นถือว่าจะมีความสูง มากกว่าส่วนของตัวโมดูลกล้องครับทำให้มันก็จะช่วยป้องกันนะครับเวลาเอาเครื่องไปวางเห็นไหมเพราะมันสูงกว่าเห็นไหมตัวเคสมันขอบสูงกว่าก็วางได้ เอ๊ะอ้าวทำไมตัวโมดูลกล้องมันกลายเป็นเหมือนลาย Kevlar เห็นไหมนี่ มันคือส่วนที่ติดมากับเคสนั่นเอง เดี๋ยวเราแกะออกมาก่อนนะ ผมก็งงอยู่เอ๊ะทำไมเหมือนกับ ตัวกล้องมันเปลี่ยนไป อ่ะออกมาแล้วนี่ไง ปกติกล้องมันจะเป็น matte black แบบนี้ใช่ไหมเห็นไหมนี่คือลาย Kevlar ครับเพราะฉะนั้น ตัวเคสเนี่ยก็จะป้องกันตัวโมดูลกล้องไปด้วยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะมีอาการ ไปกระทงกระแทกเวลาวางหรือว่าเกิดรอยแน่นอนนะครับนี่คือตัวของ Clear View Case นะครับสำหรับใครที่ไม่ถนัดการ flip หน้าจอนะครับอาจต้องมาเลือกเป็นตัว silicone cover นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับตัวนี้ราคา 1,690 บาท นะครับ silicone cover ก็จะมี ไส้ S Pen แถมให้เหมือนกันนะครับ เอาไว้เปลี่ยนตัวปากกา แล้วก็นี่ครับตัวเคส จะเป็นแค่ชิ้นซิลิโคนเท่านั้นนะครับ แล้วก็บริเวณของตัวโมดูลกล้องก็จะมีฝาครอบให้ แต่เป็นซิลิโคนทั้งชิ้นนะครับ พอใส่ปั๊บ ความหนาของตัวเครื่อง เพิ่มขึ้น พอๆกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่องสำหรับเก็บ S Pen อยู่ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหม ชึบอ่ะ นี่นะครับ ไซส์เดียวกันเลย เป็น S Pen แบบเดียวกันนะครับ แล้วก็เก็บที่ด้านข้างเหมือนกัน แบบนี้ เวลาใช้งานก็ ดึงออกมาทึบ พร้อมเขียน นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัว S Pen Silicone Case นะครับ แต่มันไม่ได้มีแค่นี้ไง เพราะว่าเทคโนโลยีของหน้าจอนะครับมันเป็นสิทธิบัตรของ Wacom เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่สามารถขีดเขียนกับชุด Wacom ได้เนี่ยหรือพัฒนามาเพื่อรองรับตัว Wacom นั้นสามารถนำมาเขียนบนจอ Galaxy S21 Ultra ได้ด้วยนะครับ รวมถึงโน้ตแล้วก็แท็บด้วยนะ อย่างเช่นตัวของนี่ครับ Lamy นะครับที่เป็น AL Star Black EMR ครับ Digital Writing ซึ่งถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยตอน Galaxy Note นะครับมันก็เคยมีตัวของ Lamy Safari ออกมาแล้ว1เวอร์ชันถูกไหมตัวนี้ก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ทาง Lamy ทำขายเองครับเป็น AL Star ความแตกต่างของ2ซีรีส์ Safari กับ AL Star ก็คือตัวของ AL Star เนี่ยมันจะเป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมเป็นโลหะนะครับตัวของ Safari เนี่ยมันจะเป็นพลาสติกล้วน ซึ่ง อันนี้ ราคา 1,790 บาทนะครับความแตกต่างก็คือตัวของปากกา Lamy เนี่ยมันก็จะเป็นไซส์ของปากกาไง หมึกซึม เพราะฉะนั้นเวลาเรามาจับมาถือมาเขียนใช้งานเนี่ยมันพอดีสุดๆไปเลยนะครับ เป็นขนาดที่เราใช้กันอยู่แล้วนะครับกับพวกปากกาลูกลื่นปากกาหมึกซึมทั่วไปนะครับ แล้วก็สามารถจะเขียนกับจอ ได้เลยเห็นไหม ใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ มีปุ่มด้วย มีปุ่มให้กดเรียก Screen Off Memo ได้เหมือนกัน มาแล้ว เห็นนะ โอเคเลยนะครับ ซึ่งตัวของ AL Star ครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีขายอยู่แค่สีเดียวคือสีดำ ข้อดีคือตัวปากกา Lamy เนี่ยมันจะมีรุ่นเดียวกันหลายๆสี เราสามารถจะถอดเอาตัวนี้ ออกมา และคุณก็ไปซื้อสีอื่น ของ Lamy AL Star เนี่ยมาใช้ได้เลยครับ ก็แค่ไปสลับหมุนลงไปเปลี่ยนเป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วแต่เราชอบได้เลยนะครับ แล้วก็ในกล่องเนี่ยนอกจากมีปากกามาให้แล้วใช่ไหม มันก็มีตัวหัวเปลี่ยนมาให้ด้วยเหมือนกัน นี่ แล้วทำไมต้องเปลี่ยนหัวปากกา นั่นก็เพราะว่ามันมีหัวหลายแบบไง เดี๋ยวให้ดูเลยง่ายๆ ตัวของ Samsung ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นหัวแหลมๆหน่อย อันเนี้ยก็จะแหลมๆเหมือนกันเห็นไหมแต่ว่าส่วนของ Lamy นะครับมันจะเลือกให้มันเป็นหัวกลมๆนิดนึง เพราะฉะนั้นเลยสามารถเลือกเปลี่ยนได้เพราะว่าที่เขาแถมมาให้อีก2ตัวเนี่ยมันก็จะเป็นหัวคนละแบบนะ เหมือนจะมีความต่างอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ยังไม่ได้ลองจริงๆว่ามันต่างกันยังไงนะครับของ Lamy ที่เป็นอะไหล่มาก็จะเป็นหัว กลมๆหน่อยทั้ง3อันเลย นี่คือความแตกต่างแล้ว เพิ่งรู้ตะกี้นี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้ปากกา S Pen ที่หัวแหลมนิดนึง อาจจะต้องมาเลือกของ Samsung แท้ไปนะครับเพราะว่าหัวมันจะแหลมกว่าแต่ของ Lamy อ่ะมันจะเป็นหัวกลมๆหน่อยเห็นปะ เนี่ย แตกต่างกันเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราอยากได้แบบไหน แต่จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้หมดแค่นี้นะครับเพราะว่าทาง Samsung เองก็มีการไป co กับพวกแบรนด์เครื่องเขียนอีกมากมายครับอย่างเช่นตัวของ Staedtler ก็จะมีที่เป็นเหมือนกับดินสอนะเห็นล่าสุดในบ้านเราประมาณ1,000 กว่าบาทเป็นคนหิ้วเข้ามาขายครับของ Official ไม่มีมาตอนแรกว่าจะสั่งมาโชว์เหมือนกันจะได้มา test ว่ามันใช้ได้ไหมหน้าตาเป็นยังไงนะครับปรากฏว่าของหมดก็เลยขาดตัวของ Staedtler ไปนะครับผมแต่ยังไงก็วันนี้ถือว่าค่อนข้างจะครบเหมือนกันนะครับกับตัวปากกา S Pen ส่วนใครที่บอกว่าเอ๊ะและแบบนี้ถือว่า Galaxy Note ยังครบกว่าหรือเปล่าเพราะว่ามีตัวของ Air Action นะครับใช้เป็นรีโมทกดถ่ายรูปเป็นชัตเตอร์กล้องได้สามารถใช้ในการ present นะครับกดแล้วก็ปัดไปปัดมาวาดเป็นคทาสั่งคำสั่งได้เนี่ยแน่นอนครบกว่าครับแต่ไม่ได้แปลว่า S21 Ultra จะทำไม่ได้นะครับเพราะว่าทาง Samsung เนี่ยเขาจะออกตัวของ S Pen Pro ออกมาซึ่ง จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับตัวของ S21 Ultra ได้แล้วก็สามารถใช้งานฟังก์ชันของ Air Action ได้เหมือนกับ Galaxy Note ด้วยซึ่งตัวของ S Pen Pro นะครับตอนนี้ยังไม่เห็นข่าวการวางจำหน่ายที่ไหนเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันมาเมื่อไหร่แล้วนะครับผมพร้อมสั่งได้เนี่ยเดี๋ยวทาง droidsans จะจัดมาให้แล้วก็รีวิวชมกันเหมือนเดิมนะครับจะเห็นความสามารถของปากกา
Okay.
S Pen นะครับทั้งของแท้แล้วก็อุปกรณ์ที่รองรับด้วยนะครับอย่างของ Lamy เนี่ย ใครจะซื้อรุ่นไหนยังไงฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าเลือกตัวไหนกันเพราะอะไรใช้อันเก่าของ Samsung รุ่นที่แล้วอยู่หรือเปล่าของ Note ของ Tab นะครับหรือว่า น่าจะเลือกตัวของ Flip Cover มากกว่าเพราะว่าชอบแบบมีฝา Flip นะครับแล้วก็มีตัวของนี่ Silicone Case นะครับอ๋อเดี๋ยวทวนราคานึงแล้วกันนะตัวของ Flip Cover นะครับ 2,590 บาทนะครับมาพร้อมกับการเคลือบสารป้องกันจุลชีพ แบคทีเรียอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวของ silicone case ตัวนี้ 1,590 บาทนะครับส่วนใครที่อยากได้ Lamy ก็ตัวนี้ขายอยู่ 1,790 นะครับ Lamy Store ในไทยเนี่ยก็เห็นว่ามีที่สยาม Discovery แล้วก็เหมือนกับจะมีที่เมกะบางนานะครับผมไม่ชัวร์ว่าที่พารากอนมีหรือเปล่าเห็นมีคนบอกว่าเขามีช็อป Lamy ด้วยแต่ยังไม่แน่ใจนะส่วนใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้งาน S Pen กับ Galaxy S21 Ultra แล้วก็สามารถคอมเมนต์ถามที่ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวมาช่วยตอบให้แน่นอนสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องdroidsansด้วยนะครับผมสวัสดีครับ